สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิมาชมบรรยากาศการไปเบิ่งหนังครับ ดูหนังเรื่องสัปเหร่อ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง มาที่เซ็นทรัลสาขาขอนแก่นครับ ขี่มอไซค์มาคือเก่าครับผม วันนี้ก็สิมาเบิ่งรอบทุ่ม 20 นะครับ แต่ว่าหนังก็สิฉายประมาณทุ่ม เกือบทุ่มครึ่งพู้นล่ะครับ พอแต่มาฮอดครับ เลาะครับ ชวนขึ้นไปชั้นโรงหนังเลย บ่ครับ เลาะครับ สงสัยมีแผนแล้ว นี่ครับ เซ็นทรัลก็มีคือกันเนี่ยครับ อาหารแบบนี้ครับ อาหารแบบอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปครับ แต่มันสิอยู่ชั้นล่าง หลงสนเมียครับ อันนี้นำหากันบ่เห็น มาเห็นอยู่เบรกเอียดเลย เห็นอยู่ร้านรองเท้าครับ ผมว่าต้องมีแผนแท้ๆ เลย หายไปสองรอบแล้ว ก็เลยชวนขึ้นไปข้างบนครับ ก่อนที่ขึ้นก็อ่านให้เรียบร้อยครับ วิธีการขึ้นบันไดเลื่อน เพราะว่าอันตรายเหลือเกิน เมียจูงแขนครับ ย้านครับ บ่เคยขึ้นเด้บันไดเลื่อน แค่แต่ย่างก้าวเลย โอ้ เหี่ยสะเหี่ยซ้าย ย้านครับ เห็นข่าวแล้วย้านขาขาด นี่ พอจะชินแล้วก็ลองอีกจักรอบกันนะครับ นี่จุดที่ลูกศรชี้คือจุดอันตรายที่สุดของการขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วชวนครับ ชวนไปไสบ่ชวน ชวนเป็นเครื่องเล่นเด็กน้อยครับ โอ้ย บ่ไป บ่ไป กลับออกมา นี่คือข้างหน้าโรงครับ ที่เขาซื้อตั๋วซื้อขนมครับ พอดีมานั่งรอครับ ลูกชายโทรมาว่าสิไปเบิ่งหนังนำ ก็เลยนั่งรอ อ้วนแล้ว ซบไหล่พร้อม ยิ้มปุ๊ยิ้มปุ้ย นี่ก็รอครับ เข้าแถว แถวนี้คือแถวซื้อของนะครับ เป็นพวกน้ำพวกขนม รอเข้าไปในโรง เดี๋ยวลูกชายมาแล้ว แล้วก็ไปซื้อตั๋วครับ ได้สามที่นั่ง 15 16 17 ครับ นี่สัปเหร่อรอบทุ่ม 20 ได้ตั๋วแล้วก็เดี๋ยวรอครับ ให้ลูกชายไปซื้อน้ำก่อน เพื่อคอแห้งสิได้เบิ่งหนังแบบกระชุ่มกระชวย เงิน 100 บาท ทอนมา 15 บาทครับ บ่รู้ว่าถูกหรือแพง เช็คอินครับ 1 2 3 ครบ พร้อมออกเดินทาง มื้อนี้สิเข้าไปโรง 8 ครับ โรง 8 ก็คือเป็นโรงหนังที่ใหญ่ที่สุดในเซ็นทรัลครับ ไปกันเลย นี่เป็นทางเข้าครับ 1 ถึง 7 เลี้ยวขวา แต่โรง 8 จะอยู่ข้างบนครับ โรงนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ 300 เท่าใดครับ 300 กว่าครับ 300 กว่าคนที่เขาบรรจุได้ ขึ้นไปเลยครับ สำหรับถ่ายบรรยากาศในโรงหนังก็สิบ่ถ่ายได้ครับ เพราะว่าย้านเขาว่าติดลิขสิทธิ์อิหยัง ก็เลยแต่ไว้แค่นี้ครับ นี่ออกมาแล้วครับ จากโรงหนังก็ประมาณ 4 ทุ่ม 20 ร้านค้าใน เซ็นทรัลก็ปิดเบิดแล้วครับ โล่งโจ้งเงียบสนิท พากันหาทางออกครับ เพราะว่าเขาให้ออกทางเดียว นี่ก็ย่างครับ หิวข้าวแล้วมั้ง ย่างช้าแล้ว ก้าวบ่ออกแล้ว อ้อมไกลอยู่เด้ครับ กว่าสิมาหาที่จอดรถได้ เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมาข้างหน้าพี้ละ จอดรถข้างหน้ารู้แล้ว เพราะว่าบ่เคยมาเบิ่งหนังรอบดึก นี่ข้างหน้าก็จะมีเป็นเหล็กดัดครับ ใส่ไฟประดับ งามครับ นี่ครับ มาฮอดมอโรไซค์แล้วก็กลับครับ บัดนี้หิวข้าวหากินข้าวก่อน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ